เออ นี่พวกมึงมากันพวกมึงว่างกันหรือไงเนี่ย ดูแดด
โหนะ ตั้งแต่จันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ บอกเลย ว่าง
ว่างครับนะ ว่างก็ดี เอางี้ พรุ่งเนี้ยพวกมึงสองคนอะไปวิ่งงานกูด้วย
แล้วแบบเนี้ยหมวยจะใช้เวลาส่วนตัวตรงไหนอะ
นี่เฮีย เฮียรู้ไหม สิ่งที่คนแก่ต้องการมากที่สุดอะ แต่ไม่มีลูกหลานคนไหนให้ได้เลย คืออะไรรู้ปะ เวลาเว้ยเฮีย
แล้ว หมวยจะเอาไงต่อ
ก็ ก่อนกงจะเสียอะ กงได้เซ็นมอบทรัพย์สินทั้งหมดเป็นชื่อหมวยอะ
โห จริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
นี่แค่กูเตือนมึงนะ
เออ นี่มึงก็ตื่นเช้าๆเลยแล้วกัน ไปวิ่งงานกับกูด้วยถ้างั้น
จะรีบไปไหนนะ ชิวๆนะ
กูจะสอนอะไรมึงให้นะเว้ย ว่านกที่ตื่นเช้า คือนกที่หาหนอนกินได้ก่อน
เป็นหนอนที่ตื่นเช้า โดนนกแดกก่อนหนอนที่ตื่นสายก็เลยรอด
ไม่ทราบว่าเป็นอะไรมาครับ
พอดีว่าผมวูบครับหมอ
หมอว่าคุณเป็นมะเร็งนะ
มะเร็งบ้าอะไรหมอ
ถ้าหมอหันปากกาไปทางไหน ให้คุณแลบลิ้นไปทางนั้น
แกว่งเร็วครับหมอเดี๋ยวจะหาผมรังแกหมอไป โอ้โหพอก่อนครับหมอน้ำลายจะเต็มหน้าผมแล้วครับหมอ
愿静些时间，看你的侧脸，最美的岁月。
พี่ขอถามเองตรงๆเลยนะเว้ย ที่เนี่ยมีผีปะวะ พี่ไม่มีหรอก